1 2 3 4 5 คุณโยมเจ้าขา พรุ่งนี้พระลาบาตร1 วันเจ้าค่ะ คุณโยมเจ้าขา พรุ่งนี้เช้า พระลาบาตร1 วันเจ้าค่ะ มีภารกิจสวดมนต์ฉันเช้า ทำบุญครบรอบ ภาคเหนือ คุณพ่อลอยล้ำเหนือ
ลองทดลองดู เอาน้ำใส่ขวดเต็ม ช่วงที่ผ่านมา2 วัน แล้วก็ เอา ปากขวดทิ่มลงไปในพื้น ตอนนี้น้ำ2 วันก็จะลดมาเหลือแค่นี้ อันนี้ขวดเล็กไม่ใช่ขวดใหญ่2 วัน แล้วก็ไม่สลด แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นเพราะว่า ฝนตกเป็นระยะหรือเปล่าเนาะ แต่ว่าน้ำเนี่ยลดไปแค่ ยังไม่ถึงครึ่งขวด ลองทดลองดู วันนี้มาเอาน้ำเหมือนเดิมทุกคน บรรทุกแบบนี้แหละ ก็เลย ทำคลิปให้ดูกันหน่อยนะ ไปทุกคน เอาน้ำไปรดต้นไม้กัน เจ้าอ้วนเจ้าอ้วน
เลยเอาเลย น่าแหละกำลังสวย
โอ้โห อุ้ย ดูสิ
หนีบ
นี่ โอ้โห นี่ต้อง
ตะเลิดไปโดนเขาปูนดิ โอเคนั่นแหละสวย
นี่ แล้วเมื่อกี้มันทำไมหนีบพี่
น่าจะเป็นไอ้ตัวยาวๆนะไอ้ที่เอายาวๆเมื่อกี้เนี้ย
นะ โอ้โหไอตัวนี้ เพื่อมีช่องว่าง วันนี้จะพามาดู เหตุการณ์ <laughs> คือตะโกต้นนี้มันสูง แล้วเราก็เอาเฟื่องฟ้าเนี่ยให้มันไต่ขึ้น เห็นไหม แต่ความสูงของตะโกเนี่ยเคยกรานไปแล้วตัดยอดไปแล้วมันก็ยังสูงอีก มันจะไปแย่ สายไฟเข้าหมู่บ้าน ซึ่งก็ทำนองเดียวกันกับต้นตะโกต้นนี้เหมือนกัน มันก็สูง จะไปแย่สายไฟ ยอดตะโกทั้งสองต้น วันนี้ก็เลยต้องตัด ส่วนเครื่องมือ ก็ใช้เลื่อยไฟฟ้า ซึ่งราคาจำไม่ได้แล้วเขาแถมแบตเตอรี่มา2ก้อน ยี่ห้อนี้ทุกคน เขาใช้ได้ พร้อมกับบันได แต่ขณะตัดคงไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะ ถ่ายให้ดูก็คือหลังจากตัดแล้ว ลองติดตามกัน ทุกคน ตัดได้หนึ่งกิ่ง เจอรังผึ้ง โดนต่อยไปหลายเมตรเลยทุกคนเอ้ย ทุกคนไม่มีอะไรมาก โดนผึ้งต่อย เลยต้องโดดหนี เลิกไม่ดีทุกคน ได้กิ่งเดียวเอง <laughs> เอาแค่นี้เนาะ ไม่งั้นเสร็จผึ้งแน่เลย จริงๆจะไม่รบกวนเขาหรอกคิดว่าเราไปตัดแล้วก็รบกวนเขา แล้วเขาก็เลยต้องมาป้องกันตัว แต่ปรากฏว่าไปคุยกับ พี่ที่อยู่ข้างสวนนะ เขาบอกว่า เผลอๆเขากำลังล้างจาน มันก็ไปต่อยเขา หรือเขามีกำลังใส่น้ำมันมีคนผ่านมันก็ต่อยเขา ถ้า ต่อยเพราะว่า เราเนี่ยไปตัดไม้เลยรบกวนเขา ก็จะปล่อยให้เขาอยู่ต่อไป แต่พออย่างนี้เนี่ยไปรบกวนข้างบ้านเขา ก็เลยบอกว่า มาตีเลย ไม่งั้นเด็กเล็ก ต่อยเข้าจะเป็นปัญหา เอาละทุกคน ปิดกล้องตรงนี้ก็แล้วกันเนาะ วันหน้าเจอกันใหม่ ขอมีความสุข สุขภาพแข็งแรง สวัสดีครับ บ๊ายบาย